คนมันเป็นแบบก้อนๆ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ผึ้งจะมาลองทำฝอยทองดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าผึ้งจะทำสำเร็จไหม เป็นครั้งแรกของผึ้งนะคะ อยู่ที่นี่อะไรก็ต้องทำกินเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เราต้องเก็บน้ำส่วนนี้ไว้นะคะ ไข่ขาว ผึ้งไม่มีไข่เป็ดนะคะ ผึ้งก็เลยใช้ไข่ไก่ ถ้าใครมีไข่เป็ดก็ใช้ไข่เป็ดผสมไข่ไก่สีมันจะสวยกว่า เราจะมาช้อนไข่ขาว อันนี้จะเป็นส่วนไข่ขาวที่เขาไม่เหนียวอะค่ะ เดี๋ยวเราจะไว้ผสมกับไข่แดงตอนที่เราไว้หยอดค่ะ เรามาแยกไข่แดงกันค่ะ เราก็จะมาตีไข่ค่ะ เราได้ไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะไข่แดงมันน้อย เราก็จะเติมไข่ที่เราเก็บไว้ นิดหน่อยนะคะ เพราะไข่แดงเราน้อย ได้แบบนี้นะคะ จะใช้น้ำกับน้ำตาลเท่าๆกันนะคะ ก็ใส่ใบเตย จะมาตั้งไฟนะคะ ต้มให้ได้กลิ่นใบเตยก่อนนะคะ เราก็จะมาซ้อนใบเตยออกค่ะ ซ้อนใบเตยหมดแล้ว แล้วเราก็ เพิ่มไฟอีกนิดนึงนะคะ เราจะใช้ไฟค่อนข้างปานกลาง รอเดือดอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มหยอดกันแหละ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ จะตัดปลายนะคะ แบบนี้ค่ะ มันไม่เป็นเส้นทุกคน อ้าย ทะลักออกมาแล้วด้วย นี่ก็จะรอไข่สุก ทิโก้ก็มาให้กำลังใจนะคะ เลือกไฟนิดนึง ได้ไหมเอ่ย มันไม่เรียงเส้นสวยเลยอ่ะ นี่ค่ะ เราก็จะไปผึ่งไว้ เก็บให้หมดก่อน จริงๆมันจะต้องเป็นแผ่นๆ ไม่ใช่เป็นก้อนแบบนี้นะคะ อ่า อะไรเนี่ย เป็นก้อนๆเลย อะไร กินเอง เก็บเศษให้หมด เรามาเริ่มหยอดครั้งที่สองนะคะ จริงๆอ่ะไฟมันจะต้องเดือดตรงกลาง แต่ทีเนี้ยเตาผึ้งอ่ะมันไม่เดือดตรงกลาง ตรงกลางมันไม่เดือดมันเดือดข้างๆ มันก็เลยเป็นแบบนี้เพิ่งว่า ถ้ามันเดือดตรงกลางเขาก็จะอยู่ข้างๆ มันก็จะสวย แต่ทีนี้เตาผึ้งมันไม่ใช่ มันเดือดข้างๆ ตรงกลางไม่เดือด เราจะเขี่ยไปดิ มันขาดทุกคน เอ้า ใบเตยยังอยู่ ไม่เป็นเส้นเรียงสวยเลย คนมันเป็นแบบก้อนๆ <laughs> ฝอยทองของผึ้งก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นกระจุกกระจุกค่ะ ไม่เป็นเส้นเรียงสวยเหมือนของคนอื่นเขานะคะ แต่สีสันโอเคอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียงใส่จานเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะกับการทำฝอยทองครั้งแรกของผึ้ง หน้าตาก็จะแปลกๆนิดนึง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผึ้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ